วันนี้อากาศดี เปลี่ยนการเดินทางโดยการเอาจักรยานออกไปทานอาหารเย็น เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารมังสวิรัติบนถนนเจริญนคร สำหรับเพื่อนที่เป็นนักปั่นด้วยกันก็ปั่นกันด้วยความระมัดระวังนะครับ บนถนนต้องเพิ่มความระมัดระวังขึ้นมานิดนึง
ไปไหนกันคะ ไปกินอาหารมังสวิรัติ
อ๋อเดี๋ยวนี้มีอาหารเซ็ต
เอา เกาเหลาหมูจ้ะ แล้วก็ คั่วพริก เกลือ
จ้า
จ้ะ แล้วก็ ผัดถั่วนี่มีสองอย่าง
ได้ค่ะ
เป็นแขกกานาชัย
ได้
แล้วก็ข้าวเปล่าสองจ้ะ น้ำ เปล่าน้ำเปล่าไหม
น้ำแข็งรับไหมคะ เอาน้ำแช่เย็นหรือไม่เย็นคะ
เอาน้ำเย็นจ้ะแก้วสองใบ
ได้ค่ะ จ้า ก็มีเกาเหลาหมูโฟนะคะต้องคั่วพริกเกลือแล้วก็ถั่วแขกกานาชาข้าวสองจานนะคะ
อะไร
ช่วงนี้เปิดปกติป่ะครับผม
พรุ่งนี้หยุดนะคะ
พรุ่งนี้หยุดไม่แต่ว่าตอนนี้
เฉพาะพรุ่งนี้วันเดียว
อ่า
ที่เหลือก็เปิดปกติเลยค่ะทุกวันอังคารพุธไม่หยุดแล้วจ้ะ
เปิดปกติ อ่าฮะ
วันนี้เปิดทุกวันแต่ว่าเว้นเฉพาะพรุ่งนี้วันเดียวค่ะที่ปิด
ครับ
นอกนั้นก็เปิดปกติแต่ว่าก็ไม่ได้ปกติมากก็คือช่วงนี้จะโควิดก็จะมีการให้นั่งน้อยลงค่ะ
ครับ
เว้นระยะห่างนั่งน้อยลงแล้วก็จ้ะก็ปิดค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ตอนเช้าเปิดกี่โมงนะจ๊ะ
9:30ค่ะ
9:30
ครับผม
จ้า ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณจ้า
ครับผมครับ
เกาเหลาเย็นตาโฟ รสชาติโอเคนะคะแต่เพราะว่า รสชาติจีนๆอร่อย อันนี้ ถั่วแขกผัดกานาไข่ มีเม็ดด้วยอ่ะ ส่วนอันนี้ที่สุดของที่สุด ถ้ามาแล้วไม่สั่งอันนี้เนี่ย คือมาไม่ถึงร้านนี้ เต้าหู้ ออร์แกนิกคั่วพริกเกลือ must order อร่อย กินเลยจ้ะ
ร้านนี้เป็นร้านมังสวิรัตินะครับผมจะไม่มีเนื้อสัตว์ ถ้าใครอยากทานมังสวิรัติมาได้เลย นะครับ ร้านชื่อ
สุธัญทิพย์
สุธัญทิพย์ อยู่บนถนนเจริญนครนะครับผม
ทานข้าวเสร็จก็ปั่นจักรยานกลับนะครับ เป็นการย่อยไปในตัว ก็พบกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ